ไม่รู้
พี่น้อง กินมะละกอกัน กินมะละกอ กินฟักแฟงนะคะ ผักสดจากรถพุ่มพวงจ้า
เอ้ย มันว่ายังไงเมื่อวาน
ยังกลับมามั้ง
มีหอมแดงกระเทียม หอมใหญ่ มีเผือก มีมัน มีมันฝรั่ง
เปิดไฟสิเนี่ย
กะหล่ำปลี มีบวบเหลี่ยมนะคะ ผักสดจากรถพุ่มพวงจ้า
ข้างหน้าใช่ไหม
มะนาวจ้า มะนาว แตงโมลูกใหญ่จ้ะ ผลไม้ผักสดจากรถพุ่มพวงนะคะ แตงโมลูกใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลย พริกขี้หนูสด คะน้าสวยๆ คะน้ามีมะเขือเปราะ ผักสดถุงละ 10 บาท 10 บาทจ้า มะเขือเปราะ มะเขือยาว แตงหลาน แตงกวา ถุงละ 10 บาท 10 บาทค่ะ ผักสวยผักสดจากรถพุ่มพวงนะคะ ผลไม้ผักสดจากรถพุ่มพวงจ้า ผักสดจากรถพุ่มพวงจ้า ผักสดจากรถพุ่มพวง ผักสดถุงละ 10 บาท 10 บาท แตงหลาน แตงกวา มะเขือเปราะ มะเขือยาว หัวไชเท้าถุงละ 10 บาท 10 บาทจ้า 10 บาท 10 บาทนะคะ พรุ่งนี้ 2 โมงเช้าออกจากบ้าน คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ